สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ วันนี้มารีวิว New Holland สามเจ็ดหก นะครับ อี พี สอง นะครับ หลังจากเก็บงานเมื่อ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิดีโอจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ เราก็เก็บทุกจุดนะครับ เพื่อลูกค้านะครับ ได้รถที่มีคุณภาพ อ่าคันนี้ก็ New Holland สามเจ็ดหก นะครับ ก็เก็บงานเป็นที่เรียบร้อย รอเลิกนะครับ จัดส่งลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษท่านใดที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ โทรที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ลุงหงานะครับ ร้านลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ก็จะมี New Holland มีอินเตอร์ มีแมสซี่นะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศ มีบริการส่งถึงที่นะครับ และก็มีบริการหลังการขายนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางนะครับ ฝากร้านลุงหงาด้วยนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ เส้นสุรินทร์สังขะ กมที่สิบเก้า บ้านตะครอนะครับ ช่องทางติดตามทาง Facebook นะครับ เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเครื่องอัดฟางมือสองด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ